สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์และคณาการ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอต้อนรับคุณคุณทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องดูดวงกับน้องอุ้มพิมพัสลานะคะ และนี่นั้นคือการทำนายดวงความรักแบบทั่วๆไปของคุณคุณ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับทุกคนบ้าง แน่นอนนะคะวันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับอุ้มก็สามารถมาดูได้เลย รายละเอียดนั้นอยู่ใต้ description box แล้ว ทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ ชาวราศีกันย์จะเป็นชาวธาตุดินในส่วนของวันที่เกิดนั้นตามใจคุณเลยนะ ว่าจะแบ่งตามโหราศาสตร์ตะวันออกหรือตะวันตกหรือยังไงก็ตามเนาะกำลังเลือกไพ่ให้กันอยู่ว่าจะเอาสำรับไหนดีนะ โอเค สำรับนี้ดีกว่า โอเคค่ะ มาดูกันว่ากันเป็นยังไงบ้างนะคะ อุ้มดูดวงให้ละเอียดนะ ดูดวงให้ทุกสถานะเลยนะคะ ขอดูตัวตนหลักพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หน่อยนะคะ ขอดูตัวตนหลักพลังงานโดยรวมของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์หน่อยเนาะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Knight of Road นะคะ อืม Knight of Road ขึ้นมาใบแรกเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น Knight of Road ขึ้นมา มากับไพ่ The Moon กัน กันคือใคร ทำไมกันคนนี้เราไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่เลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนถามว่าโอเคไหม อุ้มถือว่าโอเคนะ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่สวยในระดับหนึ่งเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีไพ่ที่เป็นไพ่ The Moon คือไพ่ที่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน คือไพ่ที่ไม่รู้จะอะไรยังไง หรือว่าอะไรแบบไหนดี ไพ่อัศวินถือไม้เท้า หรือว่าไพ่ Knight of Road ตรงนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ฉันจะก้าวเดินไป ฉันจะตัดสินใจ ฉันจะเดินไปข้างหน้า แต่บางทีบางครั้งพอเดินไปข้างหน้าปุ๊บ มันเหมือนมันวนนะคะทุกคน มันเหมือนมันวนลูปอยู่ตรงนั้น มันวนอะไรก็ไม่รู้จริงจัง แล้วก็มันก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ฉันวนนั้นมันถูกไหม มันโอเคไหม มันใช่แล้วจริงๆไหม ฉันควรทำอย่างนั้นเลยจริงๆไหม หรือว่าฉันควรทำอย่างไง หรือว่าฉันควรที่จะจัดการยังไง หรือว่าฉันอะไรอย่างไงดีอะค่ะคุณกัน มันมีหลายๆความรู้สึกที่มันอยู่ตรงนี้ มันมีหลายๆความอะไรบางอย่างที่มันไม่แน่นอน แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างที่มัน มันรู้สึกว่ามัน มัน มันไม่มั่นคงในความรู้สึกในความที่เป็นคุณในอะไรเลยอะค่ะคุณกัน ซึ่งปกติแล้วอะกันเองอะจะเป็นคนที่มีความมั่นคงนะ และเป็นคนที่สามารถเชื่อถือได้ สามารถที่จะอะไรยังไงได้นะคะ เวลาอะไรยังไงขึ้นมาเนี่ย หลายๆราศีนะ เขาจะไปปรึกษาราศีกันกัน เพราะราศีกันเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อของพระฤาษีเนาะ เออ ประมาณนั้น เขาจะเป็นแบบพระฤาษี เป็นไพ่ The Hermit เป็นไพ่ของดาวพฤหัสอะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยกันเองอ่ะจะเป็นคนที่มีความรู้ มีเอ่อประสบการณ์ มีไหวพริบ มีอะไรประมาณนั้นนะ ที่ทุกคนจะต้องแบบใช้เอ่ ความรู้ของชาวราศีกันไปปรึกษาไปพึ่งพาไปอะไรประมาณนั้น แต่ในช่วงนี้กันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกัน เคยเป็นไหมเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนได้ แต่ทำไมเรื่องเกิดกับตัวเองทำไมเราไม่รู้จะไปปรึกษาใคร เราไม่รู้จะทำอะไรยังไง เราไม่รู้เลยว่าเราควรที่จะทำยังไงดี อะไรประมาณนั้นนะคะคุณกัน อืม ไม่รู้นะว่าเป็นแบบนี้ไหม แต่ไพ่ขึ้นมาแบบนี้เราอ่านแบบนี้แล้วกันนะ ในส่วนของคนโสดนั้น คนโสดเป็นยังไงบ้าง ขอดูกันที่เป็นคนโสดหน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ Ace of Swords นะคะ อุ้มคิดว่าคนโสดชาวราศีกันมันเหมือนแบบว่าเป็นไพ่ที่ออกมาโสด ออกมาแล้วก็โสดน่าจะดีกว่า โสดน่าจะโอเคกว่านะ อะไรประมาณนี้ค่ะคุณเออคิดว่ามาใช้ชีวิตประมาณนี้น่าจะโอเคกว่าละ โอเคที่สุดละ Seven of Pentacles ถามว่าโอเคไหม มันก็โอเคแหละ แต่ว่ามันก็ยังแบบอืมมันก็ยังโอเคอยู่ แล้วก็เป็นไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ อุ้มคิดว่าชาวราศีกันลัคนากันที่กำลังโสดเนี่ย อุ้มคิดว่าคุณเองอ่ะก็เป็นจุดสนใจของผู้คนเหมือนกัน มีคนนิยมชมชอบ มีคนสนใจคุณ มีคนมาชอบคุณค่อนข้างที่จะเยอะนะ แล้วก็คุณเองอ่ะเป็นคนที่ดูโดดเด่น เป็นคนที่เวลาไปไหนมาไหนก็จะดูแบบว่า เฮ้ย ดูน่าแบบน่าสนใจอ่ะ ดูน่าแบบน่าเข้าหา น่าทำความรู้จัก น่าอะไรประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันเหมือนตัวคุณเองเป็นไพ่พลังงานที่มัน มันก็โอเคนะ มันก็ดูดีนะในภายนอก แต่ภายในเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อะที่มันไม่มีใครเข้าใจเราเลย ภายในมันมีอะไรก็ไม่รู้ที่มันแบบ มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน มันบอกว่ามันจะดีไหม มันก็ดีนะ มันก็อะไรยังไงนะ เพราะเราสามารถที่จะเอาชนะทุกอย่างมาได้ เราสามารถที่จะสู้ทุกอย่างมาได้ เราสามารถที่จะจัดการทุกๆอย่างได้หมดเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เอ๊ะ ทำไมเราเป็นแบบนี้ ทำไมเราเป็นอย่างนี้ ทำไมเราอะไร บลาบลาบลาต่างๆนานา อะไรประมาณนี้ค่ะ ทุกคนเนาะ บางคนอาจจะโฟกัสกับเรื่องงาน โฟกัสกับเรื่องการเงิน ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ว่ามันก็ยังเป็นไพ่ที่ดูเอ๊ะๆอยู่นะคะ แล้วจะเป็นยังไงบ้างคะ กันคนโสดเนาะ เป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ อุ้มเชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งพลังงานเอ๊ะๆของคุณเนี่ยมันจะดีขึ้น มันจะโอเคขึ้นนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเนาะ แล้วตัวคุณเองนั้นก็สามารถยืนได้ สามารถที่จะใช้ชีวิตของตัวคุณได้ แล้วก็สามารถเป็นตัวเองได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ ไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะ แต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะคะ คุณกันเนาะ ถามว่าในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาแบบจริงจังชัดเจนหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหม เหมือนคุณยังยึดติดหรือว่าติดอยู่ที่ใครสักคนหนึ่งอะคุณกัน เหมือนคุณแบบ จะโอเคแล้วนะ เหมือนจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งได้แล้วนะ แต่ว่าใจอีกใจหนึ่งมันยังยึดติดอยู่ที่ใครสักคนหนึ่ง มันก็เลยแบบว่ายัง ยังไม่รู้ว่าจะเดินได้ไหม ยังไม่รู้เลยว่ามันจะโอเคไหม ยังไม่รู้เลยว่ามันจะอะไรยังไงต่อจากนี้ไป หรือว่ามันจะเป็นแบบไหนต่อไปอะไรประมาณนั้นนะคะคุณกัน มันมีความรู้สึกที่มัน มันสับสนวนเวียนเต็มไปหมดเลย แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่มันไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ทำถูกไหม และเราเดินไปแบบนี้ดีไหม อะไรประมาณนี้ เหมือนคุณแบบถามตัวเองซ้ำๆย้ำๆเต็มไปหมดเลยอะคุณกันนะคะ ก็เนาะ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกันบ้างไหม ในไพ่ขึ้นมา Page of Pentacles เนาะ ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาหรือว่าอะไรยังไงนะคุณกันนะ ก็ลองดูไว้บ้าง ลองอะไรยังไงไว้บ้างเนาะ แล้วก็มีไพ่ของคนเก่าๆ แฟนเก่าที่คิดถึงคุณ แต่ตอนแรกก็เห็นแต่ไพ่ The Temperance ละ ตอนนี้มากับไพ่หกถ้วยด้วย คนเก่าๆ หรืออะไรเก่าๆที่คุณเลิกมาหรือที่คุณมาโสดอะไรอย่างเงี้ย เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังนึกถึงคุณอยู่นะคะคุณกัน อืม ประมาณอย่างนั้นเลยนะคะ มา แล้วไพ่แนะนำกันอย่างไงบ้าง เพิ่มเติม สองดาบกับไพ่ Five of Cups คือมันต้องคุยกับตัวเองอะ ตอนเนี้ยมันต้องคุยกับตัวเองว่าตัวเองนั้นจะเอาอะไร ตัวเองนั้นต้องการอะไร และตัวเองนั้นจะเดินไปทางไหน หรือว่าอะไรยังไงกันแน่ มันถึงว่าจะจบในเรื่องตรงนี้ได้นะคะคุณกันเนาะ แล้วถามว่า อืม ถามถึงคนที่คิดถึงแฟนเก่าดีกว่า ไหนๆไพ่แฟนเก่าขึ้นละ ขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่เป็นแฟนเก่าของคุณกันหน่อยนะคะ เป็นไพ่ห้าเหรียญค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน หรือเขาคนนี้มีดินในตัวเยอะๆก็ได้ แต่เขาก็ค่อนข้างร้อนอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขามากับไพ่ Five of Swords นะคะ เป็นไพ่ธาตุลมหรือธาตุไฟก็ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะ เพราะจากไพ่ที่ขึ้นมาเหมือนเขาคิดถึงคุณมาก แล้วเขาก็ไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ว่าเป็นอะไร เพราะอะไร ทำไม อย่างไง อะไรประมาณนั้นนะคะ คุณกัน แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่า King of Cup นะคะ ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่ เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่ นึกถึงคุณอยู่นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ทำไมเขารู้สึกว่าเขาพร้อม เขาสู้ที่จะเดินไปกับคุณ แต่ทำไมคุณนั้นเหมือนแบบว่าถอยไปก่อน ทำไมคุณนั้นถึงอะไรยังไงไปก่อน อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม กันก็บอกว่า Two of Road อ่ะ มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดระหว่างเราสองคนก็ได้ที่มาอยู่ณจุดๆนี้ที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะคะ แล้วถามว่ากันกับเขานั้น คนเก่าของกันเนี่ยจะมีโอกาสโคจรกลับมาหากันบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมามันมีโอกาสโคจรกลับมาหากันนะ แต่ว่ามันไม่เร็วเลยอะ ดูจากไพ่ที่ขึ้นมา ดูเหมือนแบบค่อนข้างที่จะช้านิดนึงที่จะโคจรกลับมาหากันได้ เพราะว่ามันเหมือนว่ามันเป็นอะไรบางอย่างที่ อืมมันมีอีโก้อยู่ตรงนั้น มันมีความไม่มั่นใจไม่แน่ใจอยู่ตรงนั้น แล้วมันก็มีความรู้สึกที่ อืม มันเหมือนมันเหนื่อยอะมันเหมือนว่ามัน มันไม่รู้จะจบยังไง มันไม่รู้จะเดินไปทางไหน ไม่รู้จะไปพึ่งใคร ไม่รู้ปรึกษาใครด้วย ไม่รู้จะทำยังไงด้วย มันก็เลยแบบงงๆไปหมดเลยนะคะไพ่แนะนำอะไรกันที่กำลังคิดถึงแฟนเก่าคนเก่าๆบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมาเป็นไพ่ Five of Cups แล้วก็เป็นไพ่สิบดาบ เจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ ทรมานด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่ามากับไพ่ King of Road อุ้มเชื่อว่าพวกคุณสองคนน่าจะผ่านไปด้วยกันได้ ไพ่แนะนำให้กันกลับไปคบกับเขาคนนี้ไหม ถ้ากันยังรักเขาอยู่ สามารถกลับไปคบได้นะ เพราะว่าคุณสองคนนั้นก็สองถ้วยอะไพ่คู่อะไพ่คู่กันจริงๆนะคะ สามารถกลับไปคู่กันได้ สามารถกลับไปรักกันได้ และสามารถกลับไปมีความสุขซึ่งกันและกันได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันเหมือนว่ามันจะต้องปรับ มันจะต้องจูน มันจะต้องทำความเข้าใจกันหลายๆอย่างหลายๆด้านอยู่เหมือนกัน มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี แล้วมันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้จริงๆนะคะคุณกันเนาะ แล้วก็ อืม หรือว่า จะเลือกเดินไปกับเขาหรือจะไม่เดินไปกับเขาก็ได้ทั้งนั้นนะ จริงๆแล้วอะถ้าอุ้มมองจากไพ่ที่ขึ้นมาทั้งหมด ถ้าไม่เลือกเดินไปกับเขาก็อย่างที่อุ้มแนะนำตอนแรกเลยว่าก็ไปเรื่อยๆหาใครสักคนหนึ่งคุย แล้วก็เดินไปคุณก็มีโอกาสเจอคนดีๆ คนที่ใช่อยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังไม่มีคนที่แบบใช่จริงๆ แบบคู่จริงๆ อะไรจริงๆนะปัจจุบันเนี้ย เออ ประมาณนั้นน่ะ เออ เข้าใจอารมณ์ไหม อาจจะต้องไปอีกสักพักหนึ่งถึงจะได้เจอคนที่แบบจริงจังชัดเจนใช่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน โอเค ไปดูโหมดของคนที่มีความรักบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูตัวตนชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ที่มีความรักในช่วงนี้หน่อยนะคะ เป็นไพ่ The Judgment นะคะ The Judgment โอเค มากับไพ่ แปดดาบเหรอ ทำไมอ่ะ มากับไพ่ The Tower ทำไมคนมีความรัก ทำไมไพ่ดูแบบ ดูโหดร้ายจังอ่ะ ใช่กันคนเดิมที่ฉันเคยเปิดไหมอ่ะ ทำไมไพ่ดูแบบว่า The Judgment มันเหมือนว่าความรู้สึก ความทรงจำ มันรู้สึกถึงความรู้สึกเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆ อะไรเก่าๆ ที่เคยผูกพันซึ่งกันและกัน มากับไพ่แปดดาบ เป็นไพ่ที่มันเหมือนล้อมรอบไปหมด มันเหมือนเป็นไพ่ที่หาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ หาทางออกให้กับใครไม่ได้ แล้วก็ไม่รู้จะจัดการสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์หรือว่าอะไรยังไงดี แล้วแปดดาบมากับไพ่ The Judgment มันเป็นภาพของคนที่คิดถึงวันเก่าๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ตัวเรานั้นเป็นอย่างวันเก่าๆยังไง ไม่รู้จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันกลับไปอย่างเก่าๆยังไงดีนะคะ แล้วมากับไพ่ The Tower อีกใบหนึ่งด้วยอ่ะ ก็คือว่าไปได้ก็ไป ไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรด้วยซ้ำนะคะ โหดมากเลยนะไพ่ที่ขึ้นมาขอดูตัวตนเขาคนนั้นที่กันกำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant ค่ะทุกคน เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณก็ได้ หรือว่าเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภหรือเขาคนนี้เป็นคนที่มีความอดทนมากๆ หรือเขาคนนี้เป็นคนธรรมะธรรมโมก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เป็นอาจารย์เป็นใครก็ได้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญ มีอะไรบางอย่างในการศึกษา หาความรู้ในการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็มากับไพ่เก้าดาบนะคะ เหมือนเขาคนนี้ยังคิดถึงคุณแล้วก็ยังนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลา ยังคิดถึงมากๆ ยังแบบนอนฝันถึงอยู่เลยอ่ะคุณกันประมาณนั้นน่ะ Nine of Swords อ่ะ แล้วก็มากับไพ่ Seven of Pentacles นะ แต่ว่าตัวเขาเองอ่ะก็เริ่มจะดีขึ้นแล้ว ตัวเขาเองก็เริ่มจะโอเคขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้จะจัดการยังไงเหมือนกัน ตรงกลางเป็นไพ่ Two of Cups มันยังมีความรักอยู่ตรงนั้น มันคือไพ่ของความรัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะกันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อหรือจะจบหรือจะพอดี ถามว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่สามถ้วยอ่ะ อุ้มพูดตรงๆเลยเนาะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าสองคน <laughs> มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนรักสามเศร้าเราสามคนน่ะ ประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะ แล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วย คือมันเป็นไพ่ที่เหมือนอยู่ไม่ได้หรอกกับความสัมพันธ์ตรงนี้ อยู่ไม่ได้หรอกที่มันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ ต่อให้รักมากขนาดไหน ต่อให้รู้สึกขนาดไหน ต่อให้อะไรยังไงขนาดไหน ก็อยู่ไม่ได้ มันมีความรู้สึกผิดอยู่ตรงนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าใครรู้สึกผิด แต่ว่าไพ่มันมีความรู้สึกผิด มันมีความรู้สึกที่มัน มันไปไม่เป็นด้วยกันทั้งหมดทั้งคู่เลยนะคะ อ่ะถามว่าเขาคนนี้เนี่ยรู้สึกยังไงกันคะ Death ค่ะ The Death แล้วก็เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เหมือนเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนั้นมันเหมือนมันจบไปแล้วเลยอะมันเหมือนมันจบไปแล้ว แล้วมันเหมือนแบบมันอาจจะต่อไม่ติดแล้ว มันอาจจะไม่ได้มาได้เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขานั้นน่ะยังคิดถึงกันยังนึกถึงกันเสมอๆตลอดเวลาเลยนะคะ ไม่ว่า The Strength น่ะไม่ว่าเขาจะทำตัวเข้มแข็งขนาดไหน ไม่ว่าเขาจะทำตัวแบบว่าไม่สนใจ no สน no care ขนาดไหน หรือว่าอะไรยังไงก็ตาม แต่ว่าตัวเขาเองอะยังคิดถึงยังนึกถึงอยู่ตลอดเวลา ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน Ace of Road นะคะ ต่อให้เขาได้เจอใคร ต่อให้เขาได้อะไรอย่างไงอะคนที่เขายังคิดถึง คนที่เขามองว่าใช่อะก็ยังเป็นคุณกันน่ะ เออ เข้าใจอารมณ์ปะแล้วถามว่าเขาคนนี้จะทำยังไงต่อไปกับคุณกันคะ เป็นไพ่เจ็ดถ้วย เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่มีทาง มันเปิดไม่รู้จะเปิดไปช่องทางไหน แล้วเขาเองเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน Six of Swords เขาไปไหนไม่ได้ เขาพายเรืออยู่ในอ่าง แล้วเขาเองเขาก็บอกว่าเขาทรมานมากๆเลยนะคะ มากับไพ่ King of Road เขาต้องการคุณน่ะ เขาอยากมีคุณอยู่ใกล้ๆ บอกหน่อยได้ไหม คุยกันหน่อยได้ไหม แล้วก็อะไรกันหน่อยสักนิดนึงได้ไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม ประมาณนั้น แล้ว กันล่ะคะ กันอยากพูดอยากบอกอยากอะไรยังไงกับเขาไหม เป็นไพ่สี่ดาบอะกันไม่รู้กันจะบอกยังไงเหมือนกัน มันเหมือนว่ามันขดทุกอย่างไว้กับตัวเอง ไม่เป็นไรหรอก เก็บระเบิดไว้กับฉันก็ได้ ไม่เป็นไร ฉันไม่ต้องอะไรยังไงออกไปก็ได้ งี้แหละ ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวด ถึงแม้ว่ามันอาจจะเข้าใจผิด ถึงแม้ว่ามันอาจจะทำให้เราสองคน ตายไปซึ่งกันและกัน ตายจากใจซึ่งกันไปและกัน แต่ว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปแบบนี้นั่นแหละ มันคงจะเป็นอะไรที่มันดีที่สุดแล้ว มันคงจะเป็นอะไรที่มันโอเคที่สุดแล้วระหว่างเราสองคนนะคะ แต่กันน่ะยังรักยังคิดถึงเขาคนนี้อยู่ไหม ใช่ ยังรัก ยังคิดถึง ยังนึกถึงเขาคนนี้ ต่างคนต่างคิดถึงกัน ต่างคนต่างนึกถึงกันเว้ย เออ King of Road ไพ่เหมือนกันมากเธอ อืม แล้วทำไมเป็นแบบนี้ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนั้นจะเป็นยังไงกันต่อไปคะ King of Pentacles The Emperor ถ้ายังไม่ได้บอกเลิกกันนะ ก็จะไปด้วยกันแบบเนี้ย แบบไม่มีอะไรซึ่งกันและกันนะแต่ถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งคุยอะไรกันขึ้นมาปุ๊บอะโอกาสเลิกสูงมากนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนาะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ย ส่วนใหญ่จะแยกกันแล้ว แล้วก็มันยังมีความรักกันอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ยังรักซึ่งกันและกันอยู่ ยังคิดถึงซึ่งกันและกันอยู่ ยังอะไรซึ่งกันและกันอยู่ อุ้มก็เลยถามว่าจะได้กลับมาหากันไหม ไพ่บอกว่าได้กลับค่ะ แต่ว่าไม่เร็ว ค่อนข้างที่ The Empress มาแบบนี้ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่ถ้วย The Empress นานเหมือนกัน ถ้ามาดูดวงส่วนตัวอุ้มก็จะบอกว่า หลักหกเดือนอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะทุกคน น่าจะประมาณนั้นได้เลยนะคะ ถึงจะแบบกลับมาหรืออะไรประมาณนั้นนะคะทุกคน ถึงจะกลับมาคุยกันได้ แต่ว่ามันต้องลดอีโก้กันคนละแบบคนละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะ มันถึงจะแบบว่ามาด้วยกันได้ กลับมาหากันได้จริงๆนะคะ โอเค แล้วก็มาดูไพ่สรุปหน่อยสิ ไพ่จบหน่อยสิ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกันบ้างไหม จากไพ่ที่ขึ้นมา Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ The World ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Swords ไพ่เขาถามว่าดาบที่ปักอยู่ที่หลังอะเจ็บไหม สิบดาบที่ปักอยู่ตรงนั้น ความรู้สึกที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันเจ็บหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันเจ็บ ถ้าเกิดมันไม่ไหวอะก็จบมันไปก็ได้นะ ก็พอมันแค่นี้ก็ได้นะ ไม่ต้องรู้สึก ไม่ต้องอะไรกับมันอีกแล้ว เอามันออกไป แล้วก็เดินไปข้างหน้าซะ แต่ถ้าเดินข้างหน้าไม่ไหวอ่ะ ก็เอาดาบออกไป แล้วก็บอกกับตัวเองว่า ฉันไหว ฉันเดินได้ แล้วก็มาจูนกันใหม่ มาหาตรงกลางซึ่งกันและกันใหม่ แล้วก็ไปด้วยกันอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าพวกคุณสองคนนั้นก็ยังสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้อยู่ ไพ่หกเหรียญขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีการแบบว่าคุยกันลึกๆจริงๆ ไม่ใช่ว่าคุยกันแค่นิดนึง แล้วก็หนีหน้าไป อันเนี้ยมันจะไม่จบ แต่ถ้าคุยกันลึกๆข้างในจริงๆปุ๊บ มันจะแบบจบ แล้วมันก็สามารถที่จะไปต่อด้วยกันได้นะคะ อันดับแรกคือสิบดาบอยู่ตรงนี้ เอาดาบออกจากหลังให้หมด เอาดาบที่แทงหลังคุณทั้งสิบเล่มมาออกให้หมด แล้วให้คุณน่ะรักษาแผลตัวเอง และให้คุณน่ะเดินได้ ให้คุณนั้นนั่งได้ ให้คุณนั้นมีความสุขด้วยตัวเองให้ได้ก่อน แล้วก็มาตัดสินใจเรื่องความรักตรงนี้ ว่าจะเอายังไง จะเดินยังไง จะไปยังไงนะคะ ถึงแม้ว่าความรักตรงนี้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องสามคนหรืออะไรยังไงก็ตาม อุ้มไม่ได้สนับสนุนรักสามเศร้าเราสามคนหรือว่าอะไรยังไงเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรักสามเศร้า มันเป็นอะไรที่ เออ เรา เราแบบใจมัน มันอยู่ที่ใจอะ เออ ใจมันอยู่ที่คนไหน ใจมันอยู่ที่ใคร อะไรยังไง ถ้าใจพวกคุณสองคนนั้นมันยังอยู่ที่กันและกัน ถ้าให้อภัยกันได้ก็กลับมาหากันซะ แต่ว่าถ้ามันให้อภัยกันไม่ได้จริงๆ มันอะไรไม่ได้จริงๆ หรือว่ามันรู้สึกผิดมากๆจริงๆ จนไม่กล้ากลับไป ก็ จะปล่อยไว้ก็ได้ไม่ว่ากัน แต่บอกตรงว่าทำใจนาน เจ็บเยอะนะคะ อืม ประมาณนั้นนะคะ คุณกันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ หลังปีใหม่ไทยนี้เนาะ โอเค เป็นยังไงบ้าง ตรงกันบ้างไหม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะว่าตรงกันบ้างไหม ถูกใจกันบ้างไหม หรือว่าอะไรยังไงนะ กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะคะ ใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนกว่านี้ แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดนั้นก็อยู่ใต้ description box แล้วทุกคนสามารถคลิกเข้าไปดูได้ ไม่ว่าจะดูแบบคำถาม ดูแบบโทรคุยได้ทั้งนั้นนะคะ อุ้มเปิดไพ่ละเอียดมาก ต่อให้คุณถามมาแค่คำถามเดียว แต่อุ้มก็ถ่ายรูปไพ่ให้คุณดูอะว่าอุ้มเปิดขนาดไหนอะทุกคนเห็นแล้วทุกคนจะแบบตกใจเลยว่าโอ๊ยเปิดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย เพราะอุ้มมันเป็นมนุษย์ที่อย่างที่ทุกคนเห็นว่าอุ้มเป็นมนุษย์ที่เปิดไพ่เยอะมาก เปิดไพ่เยอะจริงๆ แล้วบางทีบางครั้งไพ่ที่อยู่ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่พอกับความรู้สึกของคนคนหนึ่งก็ได้ ดังนั้นก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ดูมาจนจบคลิปนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะ เอาไม่ปิดกล้องให้เรา